จะขยายไปเป็นจุดอื่นด้วยที่ต่อเนื่องกัน เราของงบได้งบของ กรมโยธามาประมาณ ห้าสิบสาม ล้านครับท่านครับ อาจจะประมาณสักต่อ
นะครับเขาแบ่งแล้วมันจะอยู่คนละฝั่งนะครับไปอยู่คนละฝั่งแต่ตลาดจริงแล้วเขาเคยอยู่อย่างสงบสุขแต่เดิมมาเนี่ย ทางรถไฟมันสูงกับยกระดับกันไปแล้วนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องแก้ได้ เมื่อวันที่สิบเนี่ยเลขารัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมในเอกสารอะไรไปไปให้
ครับ
นี่คือลายเซ็นเริ่มขั้นต้นของชาวบ้านประมาณสองพันคน นะครับสู้แล้วผมว่ามันจะเดือดร้อนนะครับ นะครับ
คือถ้าไม่ ต้องให้ชาวบ้าน
เมื่อวันที่สิบนะครับวิศวกรรถไฟเขาอ้างว่าแล้ววันนั้นผมอยู่ที่ประชุมผมไปถามชาวบ้านว่าติดหลักนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เอกสารที่ให้พี่บรรหารคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ผมดูแล้วก็แค่เบอร์
ให้กับนายแพทย์พลเดช นะครับเขาไม่มีดอกไม้มาหลายร้อยฐานที่มั่นคง ครับนายแพทย์พลเดชครับ
นี่ไง นี่
ท่านก็ทราบดีครับว่าตอนนี้ รัฐวิสาหกิจกระจายเป็น ของเอกชนหมดเลยอย่างท่านท่านพุทธทองประธานที่นั่นหมดปัญหารถไฟความสูงมีสองแดนหนึ่งท่านนายแพทย์พลเดชและคณะทีมงานเพราะท่านที่ดูแล้วท่านกล้าแกร่งมากยืนหยัด
โดยเฉพาะวิถีชีวิตนะครับ คือตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตเอ่อประชาชนเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเลย
การ ไปทำบุญ สมัยก่อนก็เดินข้ามรถไฟไปนะครับ ก็ไปทุกวัดแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้ามันเกิดการดีขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือจากคน จะข้ามมาทำบุญที่วัดก็ไม่ได้พ่อแม่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ลูกจะไปหาก็ต้องเดินทางเป็นหลายกิโลหลายหลายหลายสิบกิโล
ทางด่วนมอเตอร์เวย์เป็นเป็นเรียกว่า megastructure ที่มัน มันผ่า ผ่าผ่าเมืองผ่าชุมชนออกไปเป็นสองข้างแล้วก็ เหมือนแยกประเทศเลยนะร้อนเพื่อลดผลกระทบจาก จากสิ่งก่อสร้างนี้เนาะ ให้ได้มากที่สุดแล้วก็มันมี มันมันก็มีทาง
มี
มันก็มีทางเท่านั้นแต่จะทำหรือไม่ทำนั่นเองเนาะเออฟัง
ครับมันอยู่ยาวตลอดชีวิตนะครับมันอยู่กับเราตลอดชีวิต ครับ
มีพวกเราใครสักคนที่
ว่าเนี่ยถ้ามันผ่านตรงเนี้ยมันมันจะกระทบอะไร
เออมันเป็นอย่างเงี้ยอ่า
ถ้าอย่างนั้นนะครับ
อย่างเงี้ย
ต้องเรื่องราว
ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวได้
อีกระยะเวลาอีกประมาณเท่าไหร่มันจะมาถึงหนองแซงและไอ้ความเดือดร้อนมันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว
ได้ครับได้
ในขณะที่โคราชอยู่ไกลกว่าชาวบ้านก็ต่อสู้และขอนแก่นเนี่ยอำเภอพลชาวบ้านก็ต่อสู้
นะ อย่างเงี้ย เออนั่นไง
ก็แสดงว่าแสดงว่า
อ่า อ่าอ่า
รถไฟมันปิดตลอด
เออ
มันปิดตลอดแชาวบ้านก็ตื่นแตกตื่นนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วผมก็ประสานงาน เลขารัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งเคยเป็นสสพื้นที่
อืม
นี่ไม่ยอมเนี่ยต้องปลุกทั้งอำเภอ
อืม
นะครับปลุกทั้งอำเภอ นะครับเพื่อจะสู้กันเพราะนั้นรายรายชื่อมันต้องมากกว่านี้นะครับและอย่างผมผมรับปากนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปตรงนี้ให้ เพราะขณะนี้ผมกำลังจะตระเวนออกตามหมู่บ้านเพื่อจะอธิบายเขาฟังโดยมีแบบให้เขาดูว่าถ้ามันเกิดคันดินจะเกิดอะไรขึ้น
นะ
นะครับ
เอ่อเอื้อต่อการงานพัฒนาไปในระยะยาวของเรา
ผมยินดีอยู่แล้ว
แต่ว่าพอพูดว่ามันมี มันมีไอ้ความเดือดร้อนจากผลกระทบ ที่มัน มันแทนที่จะลอยฟ้าลงไปมันกลับมาลงดิ่งตรงนี้ แล้วมันผ่านผ่าผ่าเมืองเลยผ่าตัวอำเภอนะซึ่งซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้
โทรศัพท์ที่ติดต่อด้วยอาจจะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเมื่อกี้ทาง ท่านว่าให้
อย่างที่ท่านประธานได้กล่าวไว้ตอนต้นว่าภาคราชการที่เราได้ไปยื่นเรื่องราวร้องทุกข์ไปเขามีการตอบรับเรายังไงบ้างตอบสนองเรายังไงบ้างตรงนี้ได้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราก็เลยรวบรวมมานะครับ
ได้
ผมเองก็คิดแบบง่ายๆทำไมจะต้องมาลงตรงนี้
เขากลัวอะไรก็เขาอยากได้อะไรก็ครับ เขาอยากได้คะแนนเสียงเขากลัวเสียอะไรครับเขากลัวเสียคะแนนเสียงเพราะฉะนั้น ตามที่ท่านสวท่านบอกมันต้องเป็นข่าว
จริงๆแล้วอย่างที่ได้ทราบจากท่านสวเลยนะคะว่าวันเนี้ยเออแล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยที่พอเราได้รับการแต่งตั้งมาเนี่ยเราเจอเรื่องแรกเลยถามว่านิตยารู้เรื่องของหนองแซงไหมก็พอจะทราบเราๆแต่เราไม่ไม่ทราบถึงปัญหาที่รายละเอียดลงลึกเออณขณะนี้เราก็เห็นว่าเออได้อ่านข่าวขอท่านสุปรีดีว่าส่งข่าวให้เราหน่อย
เรานี่แหละครับแต่ว่าจะเป็นในเครือข่ายประชาชนในฝั่งของการทำงานวิสาหกิจชุมชนครับผมก็เป็นคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสระบุรีครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนระดับประเทศของกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยครับก็จะมีอยู่เก้าคนนะครับแต่ว่าในจะมาแลกเปลี่ยนในฝั่งของว่าในเกี่ยวกับเครืออาเครือข่ายของอาชีพมากกว่าครับผมก็คือในจังหวัดสระบุรีของเราเนี่ยครับก็จะมีเกี่ยวกับศูนย์ไหมนะครับก็อยู่ที่ชุมแพนี่แหละครับเราก็เอาอย่างนี้ครับมาพัฒนาศักยภาพครับแต่เรามองว่านี่มันเป็นจุดจุดเล็กๆจุดเชื่อมต่อจริงแต่ว่า
มีความคิดเห็นว่าถ้าเราจะทำสระบุรีโมเดลต้องให้แต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปใช้หรือใช้กระดานข่าวพวกนี้โดยที่จะมีน้องแอดมินทั้งสองคนนะครับเป็นคนที่กรองข่าวสารเราจะเลือกเฉพาะข่าวสารที่เป็นประโยชน์การที่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทุ้งในเรื่องของการร้องเรียนหรือว่าการได้รับความเดือดร้อนก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับที่สอดคล้องกันแล้วเป็นประโยชน์แก่จังหวัดสระบุรีสิ่งสำคัญคือการมีส่วนร่วมของประชาชนเราต้องให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ทางหนองแซงแจ้งมาและผู้ที่ได้รับการร้องเรียนแล้วมาประจวบเหมาะกันอย่างสมบูรณ์ตรงนี้ครับจะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเราจะแก้ไขยังไงนั่นเป็นเรื่องของการแก้ไขของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เราคือผู้ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นต้องให้ทั้งผู้รับเหมาแล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีไปแก้ไขเอาเอง
ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ
เป็นสักขีพยาน
ค้างไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ
กากบาทครับกากบาท
โอเคครับ
หนึ่งภาพครับมองกล้องครับโทษครับ หนึ่งสองสามมองกล้อง
ปิ่นประทีปนะคะ วันนี้ชาวอำเภอหนองแซงนะคะ รู้สึกว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านได้ลงมา ดูพื้นที่นะคะของเทศบาลหนองแซงเรานะคะ คือในอำเภอหนองแซงเราตอนนี้ก็มีปัญหา และได้รับการอนุเคราะห์จากท่านที่ได้มาเยี่ยมชม และมาดูพื้นที่จริงของชาวหนองแซงเรา ชาวหนองแซงเรารู้สึกว่า ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในการครั้งนี้นะคะ
ไปมาหาสู่ได้ รถยนต์จะลอดไปฝั่งโน้นก็ก็ข้ามปกติ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลอยฟ้า
ถ้าเป็นลอยฟ้านะคะมันถึงจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ลอยฟ้านี่โอเค ครับ
ที่อยู่กันมาตั้งแต่อดีตมา
ครับครับ
แต่ถ้าอยู่ดีๆ
วิถีชีวิตจะเหมือนเดิม
คุณมาทำวิถีชีวิตวิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนมากๆ เราไม่อยากได้จริงๆ เราก็เราก็ข้องใจนะคะ ยกมาทั้งหมด แล้วมันเป็นอะไรคะมาลงหนองแซงเนี่ย ถึงมาลงข้างล่าง
เครือข่าย
วิถีชีวิตเนี่ยของเราอยู่ปกติ พอมาวันหนึ่งทุกคนรู้ว่ารถไฟความเร็วสูงจะผ่านหนองแซงเรารู้แหละว่าความเจริญแล้วความเจริญของประเทศชาติจะเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ทุกคนก็ไม่ได้คัดค้านอะไรเพราะเนื่องจากว่าก็ยกสูงอ่ะการสัญจรไปมาพวกเราก็ปกติพอมา เดือนเมษาประมาณวันที่สี่
รู้ความจริง
รู้ความจริงว่ารถไฟความเร็วสูงที่บอกอ่ะไม่ได้ยกสูงแล้วนะเป็นคันดินมาตั้งแต่ ถนนคอรพีพัฒน์จนถึงวัดบ้านโดนเนี่ยลงที่หนองแซงสี่เมตรอ่าสูงสี่เมตรระยะทาง
ของพิพัฒน์
เจ็ดจุดศูนย์สอง
ถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรก็คุมปัดก็แล้ว
ครับได้ครับ
คุณต้องทุบไปหมด ผมจะเอาพื้นที่แล้ว
เราได้พูดคุยกันแล้วกับท่านรองนายกกับคณะนะครับว่าเราจะคงจะ
ซึ่งจริงมันใช้ไม่ถึงนี่นะครับ มันใช้แค่ตรงนู้น
ไม่ ไม่นิ่งเฉยตรงนี้เนาะแล้วก็จะกำลังเตรียมเรื่องกันว่าเฉพาะในส่วนเขตที่เขาเป็นตัวแทน
เราจะพยายามทำรายละเอียดให้ให้ผมดู
แต่สวเนี่ย ทั้งประเทศเลย ผมเป็นผู้แทนปวงชนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นความเดือดร้อนที่ไหนที่ไหนเนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะรับ นะครับ ก็จะพยายามช่วยกันครับ ครับครับครับ
ท่านจะให้ท่าน
ฮะ
ท่านบอกว่าจะตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีท่านผู้ถามท่านนายกช่วยบอกด้วย
อ๋อครับ ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งนะครับก็กำลังเตรียมเนื้อหาสาระกันว่า วันนี้เนี่ยที่ที่ทำไปเนี่ยคือเซ็นชื่อ มันมีลายเซ็นอย่างเดียวแต่รายละเอียดเนี่ยว่ามันอะไรเป็นอะไรอย่างไร